วันนี้พบกันอีกครั้งนะผมหายไปนานเลยนะเพราะว่าไม่มีเวลาหรอกที่ก็มาพบกับ ตัวใหม่ตัวที่ผมเลยจะรีวิววันนี้นะก็คือเป็น PREMIUM BANDAI เนาะกันดั้มลูฟิกจูนะครับ ซึ่งกล่องนี้ก็ได้มาไม่ได้กดนะครับเพจ PREMIUM BANDAI นะที่ผมซื้อมาจากร้านที่เขารับนำเข้าอีกทีหนึ่ง โอเค ซึ่งราคาตัวเนี้ยถ้าหากว่ากดทันใน PREMIUM BANDAI Official มันก็จะอยู่ประมาณแค่500กว่าบาทนะแต่ผมก็ไปซื้อมาในราคา900เพราะว่าได้มาพอดีพีทันนะเอาเลยเรามาดูดีกว่าว่าตัวเนี้ยของแถมมีอะไรบ้างนะ ของแถมมันไม่มีอะไรหรอก คือตัวมันก็ให้แค่นี้แหละ ก็มีแค่แขนกลใหญ่ๆกับ แล้วก็ part แล้วก็ตัวเนี้ยมัน ไม่มี beam saber ด้วยนะครับ ส่วนของแถมเนี่ยคือไม่ได้ว่าแถมหรอกมันเป็นตัวที่เป็นแผงย้อมแบบมาจากกันดั้มลูฟิกนั่นแหละ มันก็จะมีแค่ส่วนที่มันเป็นส่วนเดิมของกันดั้มลูฟิกนะ พวกลูฟิกโอเค ไปต่อนะครับ ส่วนทางด้านของจิคเข้าเนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นรูปแบบ mermaid เนี่ยสองสีนะ มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็น mermaid สีแดงกับสีน้ำเงิน ผมก็เลือกเป็น ตัวของสีน้ำเงินน้ำเงินออกไปนะครับ อ๋อแล้วก็สติกเกอร์เบอร์25เหมือนผมจะลืมติดนะแต่ผมหาไม่เจอว่าติดตรงไหนอะนะโอเคอ่ะยอมรับความจริง ครับตัวนี้ค่อนข้างสวยนะโอเคเลยผมว่าสวยมากเลยนะ ก็ผมว่าโอเคเลยนะ สวยอยู่นะ ในราคาPREMIUM BANDAI เนาะจริงๆตัวนี้ออกธรรมดานี่ดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้พีเนี่ยแย่งกันซื้อมากเลยท่านผู้ชม <laughs> โอเคมาดูที่หัวนะครับ หัวเนี่ยเขาจะเป็นความพิเศษนะ มันคือ มันไม่เรียกว่าพิเศษหรอกมันก็คือถ้าในภาคอื่นๆมันก็มีแหละ ที่มันเป็นหัวใสๆแล้วก็ปิดหน้ามันเนี่ย คือหน้ามันโดนปิดด้วยเฟรมสี ออกม่วงๆนะครับ <coughs> คือข้างในเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์ มันจะเป็นหน้าของตัวของกันดั้มลูฟิกเนาะ แล้วก็ตรงสติกเกอร์สีทองตรงนี้ ตรงนี้ข้อเสียมันจะเป็นสติกเกอร์อยู่เนาะสำหรับ high grade ภาคนี้นะ อ่ะมันที่จุดขยับครับ หัวนี่หมุนได้นะ หมุนได้แต่ว่าไม่ ก็อาจจะติดดีไซน์นะ ไม่ถึงกับ360องศาหรอก ก็อาจจะได้นิดนึงเนี่ยเออได้อ่ะเราศึกษาได้นะครับ แต่ว่าจะติดดีไซน์หน่อยเนาะ ก็อ่ะ ตัวแขนเนี่ยไหล่สามารถทำได้เนาะ มันก็จะเป็น C-clip ล็อก เพราะว่า C-clip เนี่ยก็ใช้ปกติอยู่แล้วของภาคนี้เนาะ หมุนได้ไหมได้ ตรงนี้เป็น ball joint นะครับ แขนหมุนได้ อ่ะ มือก็หมุนได้ปกติเนาะ มือมาตรฐาน ข้อต่อแขน step เดียวนะ แบบนี้ได้แค่นี้เท่านั้นนะ ได้แค่นี้เท่านั้น เนาะ โอเคเอ้ยกล้องไม่โฟกัสเดี๋ยวสักครู่นะ โอ้เห็นแล้วอ่ะครับ ต่อไปก็เป็นผมเอาอาวุธออกก่อนนะ อาวุธมันจะเป็นหมัดอย่างนี้นะ ไปก็เป็นส่วนขานะ ขานี่สามารถไปข้างหน้าได้ประมาณนี้เนาะ เกือบจะ90องศาเนาะ แล้วก็ไปด้านหลังได้ ประมาณนี้ ตัวขาเนี่ยผมว่ามันควรทำให้เหมือนแขนนะเพราะว่าถ้าในการเนี่ยคือผมเหมือนกับว่าเป็นอันนี้ก็คือการแบบอธิบายวิจารณ์มันหน่อยนะ ขาเนี่ยมันทำได้3 step อย่างเงี้ย คือขามันได้ประมาณเนี้ย แล้วมันมีตรงส่วนเขาที่มันเหมือนสามารถให้มันดูแบบหุ่นยนต์อะ แต่ข้อเสียอีกข้อหนึ่งของอันนี้ก็คือส่วนเท้าอะคือส่วนเท้ามันเป็นมันได้แค่หน้ากับหลังเงี้ยฮะ แต่ถ้าจะไปดัดเงี้ยมันก็ต้องหมุนทีละชิ้น แค่นี้เอง เนี่ยหมุนทีละชิ้นเนี้ยแล้วมันก็ค่อนข้างหลุดง่ายนะตรงขาเนี่ยหลุดง่าย เพราะตรงนี้ปึ๊บ อย่างเงี้ย มาดูตรงส่วนที่เป็น detail เนาะ detail เนี่ยค่อนข้างให้เส้นมาเยอะอยู่พอสมควรนะนี่ high grade นะครับ high grade เนาะ นี่เป็น high grade ลูฟิกจูเนาะโอเคดูไกลๆขอโทษทีนะวิวมันอาจจะแบบว่า รกๆหน่อยพอดีผมไม่ได้เคลียร์โต๊ะนะ เนี่ยคือลูฟิกครับต่อไปมาดูส่วนอาวุธดีกว่าดูส่วนอาวุธมีอะไรบ้างนะ ส่วนอาวุธก็จะมี thruster ด้านหลังนะแล้วก็ Permet Scroll อีกแล้วนะ Permet ผมไม่รู้ว่าเรียก Permet นะผมเรียกอย่างนี้แล้วกันพอดีไม่ได้อ่าน story ด้วยตัวเนี้ย ตัวนี้มันเหมือนอยู่ใน มังงะหรือสักอย่างนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผมซื้อมาเพราะว่าผมเก็บพวกลูฟิกไง โอเคก็ต่อไปก็มันจะสามารถได้ประมาณนี้นะมันจะเล่นได้ประมาณนี้หมุนได้ซ้ายขวา ผมก็ต้องวางหน่อย นะครับ แล้วก็ตรงนี้แผ่นจับ นะหมุนได้360เลยนะ หมุนได้แต่ก็ตรงนี้ก็ต้องระวังหลุดเหมือนกันนะ ตัวแขนนี้พับได้ไหมนี่นะครับนี่มันสามารถพับได้ประมาณนี้นะนี่ ประมาณนี้หนึ่งแขน นิ้วของอันนี้ขยับได้ไหมแน่นอนครับขยับได้ครับเป็นบอลจอยรูปแบบแบ่งส่วนนะ นิ้วโป้ง โป้ง ประมาณนี้เนาะ นิ้วชี้นางกันก็จะได้พับอย่างนี้ได้นะของ step นะครับแล้วก็แยกได้หน่อยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ ทำนี้ก็ได้นะสองนิ้วนี่ลิโพ ไว้ <laughs> โฆษณาให้เขาซะแล้ว นี่นะครับ โอเคนะการ ผมว่าจะพูดเยอะหน่อยนะก็โอเคก็เดี๋ยวมาใส่นะก็คือมันสามารถใส่ไปอย่างนี้ได้เลยเนาะแต่ก็ค่อนข้างที่จะหลุดง่ายนะ ในตัวของมันนะก็จะมีอันเนี้ยไว้ล็อกนะครับไอชิ้นเล็กที่ผมให้ดูตอนช่วงแรกอ่ะ คือมันจะมีไว้ให้ล็อกอย่างนี้ มีล็อกอย่างนี้นะ ตัวนี้นะผมบอกเลยถ้าใครชอบกันดั้มภาค The Witch from Mercury นะหรือภาคแม่มดจากดาวพุธเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันก็ควรค่าจากการเก็บนะเพราะว่าตัวโมสวยพอสมควรเลยแล้วมันให้ part ใสมาด้วย part ใสมีตรงไหล่สองข้างมีตรงอกแล้วก็ตรงของอาวุธของเขา ซึ่งการแยกเฉดสีเนี่ยค่อนข้างแยกดีการเนี่ยคือแยกดีเนาะส่วนข้อเสียผมก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะอันแรกก็จะมีส่วนอะไรบ้างมีส่วนของตรงที่เป็น C-clip เนาะ C-clip เนี่ย มันอาจจะแบบว่าดูเหมือนจะหลุดง่ายจริงๆก็อันนี้ก็มีความแน่นอยู่นิดหน่อยนะแต่ว่าถ้าขยับมากๆก็หลุดได้ง่ายเหมือนกันสองก็คือส่วนของเท้าเนี่ยของเท้าอ่ะมันไปแค่ได้แค่หน้ากับหลังส่วนถ้าจะดัดไปซ้ายขวาเนี่ยจะต้อง ทีละชิ้นนะครับ ส่วนที่3นี่ก็คือตรงเนี้ยค่อนข้างอ่อนแรงมาก แล้วก็อ่อนแรงที่หมายถึงผมหมายถึงตัวที่จับนะพลาสติกเนี่ยมันเป็นพลาสติกอ่อน แล้วไอ้ตรงเดือยเนี่ยถ้าหมุนมากๆก็หลุดง่ายเหมือนกันนะครับนี่ก็คือเป็นข้อเสียหลักๆทั้ง3ข้อของเขาที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียนะ ส่วนทางด้านของความที่ คุ้มค่าเนี่ยผมบอกว่าเลยว่าถ้าใครพีทันคุ้มค่ามากเพราะตัวนี้แม่งเพราะตัวนี้สวยจริงๆผมขอไปนะตัวนี้สวยจริงแล้วหน้ามันก็ให้หัวมันเนี่ยมัน part ใส <coughs> แล้วก็มีเส้นที่ค่อนข้างลึกนะนี่ตัดเส้นสนุกอยู่ พอสมควรเลยแต่ตัวนี้แปลกอย่างหนึ่งคือมันไม่มี beam saber จริงๆก็มันก็ไม่ได้แปลกนะมันก็มีหลายตัวที่ไม่มี beam saber แหละอันนี้ผมเพิ่งมาสังเกตมันไม่มี beam saber ว่ะมันมีแต่อาวุธของมันแค่นี้เองเนาะลูฟิกจูเนี่ย ผมอ่านถูกหรือเปล่านะผมอาจจะอ่านผิด นะครับถ้าใครแบบสนใจก็หาซื้อได้นะเพราะว่าตอนนี้ก็คิดว่าในร้านพวกอะไรเงี้ยร้านค้า ก็มีเหมือนกันแต่ราคาจะสูงนิดนึงแล้วก็แต่ถ้าใครจะรอให้ราคาลงก็ได้ครับเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ตอนนี้ลูฟิกอื่นๆก็มาแล้วเช่นอเวลันต้าหรือลูฟิกอื่นๆเนี่ยมันก็เริ่มมาแล้วนะแล้วก็กันโนที่จะมาในเดือนหน้าอีกโอ้โหข้อนี้โอเคสำหรับตัวนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเป็นรีวิวคร่าวๆเนาะถ้าใครสนใจอยากสนับสนุนผมก็ติดตามกด subscribe ไลค์แชร์ให้หน่อยนะครับผมอย่ากด unlike นะ <laughs> ไปแล้วครับขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ